พนักงานเข้างานระหว่างเดือนเรื่องง่ายๆที่ Bplus HRM ช่วยได้ โดยเฉพาะ HR มือใหม่จะหารค่าแรงต่อวันต่อชั่วโมงด้วยอะไร
พี่คะ เดือนสิงหา หนูทำงาน 18 วันใช่ไหมคะ พี่คิดเงินเดือนกับ OT หนูผิดไหมคะ
Bplus HRM คำนวณเงินเดือนให้พนักงานที่เข้างานระหว่างเดือนเฉลี่ยเดือนตามจำนวนวันทำงานให้แบบอัตโนมัติ เพียงใช้ Bplus HRM ระบุวันที่เริ่มงาน หากมี OT มาสายก็หมดห่วง โปรแกรมจะคำนวณแบบเฉลี่ยตามมาตรฐานทั่วไป เช่น หาค่าจ้างต่อวันด้วยการหารด้วย 30 คงที่ทุกเดือน หาค่าแรงต่อชั่วโมงด้วยจำนวนชั่วโมงทำงานต่อวัน เช่น 8 สำหรับรายนี้ทำงาน 18 วัน เงินเดือน 30,000 บาท ทำงาน 18 วันได้ค่าจ้าง 18,000 ทำ OT 1.5 เท่า 20 ชั่วโมง ได้ 3,750 บาท จะพบว่าโปรแกรมจะคำนวณให้ถูกต้องเหมือนที่คำนวณมือ พร้อมตารางแสดงวิธีการคำนวณเพื่อให้พนักงานตรวจสอบได้เมื่อมีข้อสงสัย หากบางกิจการมีเงื่อนไขให้ตัวหารต่างกันตามธุรกิจก็ไม่ยาก โปรแกรมกำหนดได้เอง เช่น เริ่มทำงานวันที่ 14 เดือนสิงหาคม บางกิจการใช้วิธีต่างกัน เช่น หาร 31 เพื่อหาค่าจ้างต่อวัน แต่หาร 30 หาร 7 เพื่อคิดค่าจ้างต่อชั่วโมงในการคำนวณ OT เป็นต้น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย 092-345-3681 Line @BusinessPlusHRM